ปลา พี่พี่หม่ำพี่หม่ำไรพี่หม่ำไรยัง แต่หม่ำอะไร พี่ตู่ตีสาม ตีสามนอกจากจิบไวน์ ดื่มไวน์ครับ นอกจากจิบไวน์ไวน์ตอนนี้ตอนนี้เป็นเวลาจิบไวน์แต่จะกินข้าวก็ประมาณหกโมงเช้า เออเมื่อวานนี้ใช่ป่ะเออ เมื่อวานนี้ที่แฟนพี่ว่าจะกลับบ้านใช่ไหมตู่แฟนพี่ว่าจะกลับบ้านใช่ป่ะ แล้วทีนี้พี่พี่ก็เลยโทรไปถามลูกสาวบอกว่าไม่ได้กลับ เป็นผลิตภัณฑ์ รู้อีกอ่ะ ทำไมจะไม่รู้กลางคืนเราจะไปกินข้าวอ่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ลดริ้วรอยหรือเครื่องสำอาง <laughs> แป้งแป้งแป้งพี่ภาควันนี้พี่โสเป็นคนพม่าเหรอ เหรอธนาคา ทา <laughs> แป้งปะแป้งปะแป้งปะแป้ง พี่ภาค ปะแป้งจ้า สงกรานต์เขาก็ต้องปะแป้งป่ะ ฮะพี่ภาค อันนี้ แป้งแคร์ เธอแคร์เราไหมนี่ แป้งแคร์ปะแป้งปะแป้ง <laughs> ทำไม พี่ทุกวันนี้ไม่ได้ปะแป้งเลยเหรอ ไม่ได้ปะแป้งมาปะที่โรงงาน คุณคุณสวย คุณสวยแม้ไม่แต่งหน้าน้องสาวของฉัน No care <laughs> เธอแคร์ฉันไหม No care พูดสักคิดคิดสักนิดสิ คิดคิดสิคิดสิคิดสิ ไม่คิดเลย <laughs> ก่อนจะพูดออกมาน่ะคิดไหม <laughs> No care ยังจะมา no care อีก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณห้าล้านดวงตากับสี่ไลค์นะคะ โอเค ที่ตั้งค่าพระรอเลย จุยแป้งแล้ว ชุบแป้ง <laughs> โอเค พี่ตั้งค่าพระรอเลย ชุบแป้งแล้ว แม่ทูจ้า จ้า สวัสดีนะคะ น้องจอจอสุดสวยของของคุณแม่นะคะ เลิฟหาค่ะแม่ เลิฟหา จอจอ บ่มีผู้บ่าวป้าแป้งกับป้าแป้งเอาเองเนาะ <laughs> ตอนนี้มีคน คอยดูแลแล้วไป จอจอ พี่จอจอสวัสดีครับ น้องตะวันสวัสดีค่ะจากพี่จอจอนะครับ <laughs> บ่เอาค่ะ แต่งงานแล้วบ่ <laughs> ฮะจะจะแต่งงานหรือยัง ขอบคุณนะคะหกล้านดวงตา เมื่อกี้ป้าโสว่าอะไร ลืมไปแล้ว ลืมไปแล้วจำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าพูดอะไรลืม